อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ อ่า ยังไม่ได้จัดระเบียบเลยพระวัดภูมิรินทร์ตอนนี้ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ตอนนี้ผมเริ่มจากพยายามจะคัดพิมพ์นะครับ ว่าพิมพ์ไหนมีจำนวนเท่าไหร่ รูปแบบไหนมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแจ้ง หลายๆคนอาจจะไม่ตื่นเต้นนะว่าเอ้ยผมกำลังตื่นเต้นอะไร พระสมเด็จก็มีเยอะแยะ ตามท้องตลาดเยอะแยะ แม้กระทั่งตาม ช็อปออนไลน์ก็มีให้ช็อปมากมาย แต่ผมบอกเลยนะ ผมกล้าการันตีเลยว่า ทั้งหมด ทั้งหมดเลยในท้องตลาด ต่อให้เป็นพิมพ์เดียวกัน แต่ลักษณะ ความเก่าไม่เหมือนกัน พระวัดภูมิรินทร์มีเอกลักษณ์ ต่อให้เป็นพิมพ์เดียวกัน เอามาวาง ผมก็สามารถแยกได้ ว่าองค์ไหนเป็นวัดภูมิรินทร์องค์ไหนไม่ใช่วัดภูมิรินทร์อ่ะ ต่อให้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นพิมพ์เดียวกันมาวาง ผมสามารถแยกได้ เพราะพระวัดภูมิรินทร์เนี่ยหนึ่งพระลงเขาต้องผ่านการลงกุลงกุมาจริงๆ พระจะมีความแห้ง เนื้อหาจะมีความคล้ายกับกุคองขอม แต่ วะกุคองขอมจะเป็นลักษณะเนื้อแห้งนะครับ มีความหนึกนุ่ม แต่จะมีความหนึกนุ่มออกไปทางโซนแห้งๆนะครับ กุคองขอม แล้วมีลักษณะของความผุกร่อน นะครับ แต่พระวัดภูมิรินทร์จะมีเนื้อหาหนึก แกร่งไปโซนหนึกแกร่งหนึกนุ่มหนึกนุ่มจะมีน้อย แต่จะเป็นโซนหนึกแกร่ง แล้วจะมีลักทุกองค์ ไม่ลงรักดำก็ลงรักน้ำเกี้ยง ไม่ลงรักน้ำเกี้ยงก็ ลงอ่าลงรักที่ลงชาติอะครับ ลงชาติอะ คือรักรักแดงที่ผสมชาติ ก็คือจะมีลงรักทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงเนื้อดิน ลงรักหมด อ่านี่เป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธวัดภูมิรินทร์เนี่ยเหมือนองค์เนี้ยองค์นี้ก็ลงรัก องค์นี้จะเป็นลงลงรักน้ำเกี้ยง ก็คือสีเดิมๆของรัก อ่าแต่วันนี้ผมจะเอา sample เซิร์ฟเซิร์ฟพอดีไปหยิบเมื่อกี้หยิบดู คือผมพยายามจะคัดศิลปะที่เป็นลักษณะของอู่ทอง เหมือนกับพิมพ์ลักษณะอู่ทองเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดภูมิรินทร์เลยนะ เอ่อผมก็ไม่ทราบว่าทำไมอ่ะแต่ผมเท่าที่รู้อ่ะก็คือศิลปะแบบคล้ายๆเนี่ย เอ่อศิลปะแบบประมาณเนี้ยคล้ายๆพิมพ์พระประธานวัดระฆังอ่ะจะในกุวัดภูมิรินทร์เนี่ยจะมีเยอะนะครับแล้วจะมีทุกยุคเลยมีตั้งแต่ยุคต้นนะครับแล้วก็ยุคกลาง นะครับอันนี้ก็จัดอยู่ในยุคกลางนะไม่ได้เป็นยุคปลายแต่ทีเดียวคือพูดง่ายๆกุเนี้ยจะไม่มีผมไม่แน่ใจนะผมไม่กล้าพูดว่าจะไม่มีหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมมีอ่ะจะไม่มีพิมพ์หลวงวิจารณ์เลย โซนหลวงวิจารณ์ไม่มีเลยจะเป็นโซนช่างสิบหมู่อะไรประมาณนี้เสียมากนะครับ อ่ะวันนี้ sample หยิบมาให้ชมก่อนเป็นกลุ่มที่ลงชาติ อ่ะลงชาติในท้องตลาดอ่ะ คือแบบไหนผมไม่รู้แต่วัดภูมิลินทร์จะเป็นแบบนี้วันนี้เอาหยิบตัวอย่างเป็นโซน หนึกหนึกแกร่งหนึกแกร่ง หนึกนุ่มหนึกแกร่งเนี้ยหนึกนุ่มคือมันจะเป็นโซนประมาณนี้ หนึกนุ่มนี่หนึกนุ่มเนื้อก็จะประมาณออกโซนแบบอ่าออกไปทางโซนอ่อนนุ่มเนื้อปูนนุ่มเลยประมาณนี้แต่โซนนี้จะเป็นโซนหนึกแกร่งก็คือมีความแกร่ง แต่ว่าเป็นโซนเนื้อน้ำมันเป็นโซนเนื้อผงน้ำมันก็คือเป็นโซนเนื้อตังอิ้วนะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นโซนเนื้อตังอิ้วก็คือมันก็จะออกแบบอมเหลืองบางๆอ่ะครับลงลงเหลืองบางๆเหมือนเขาเรียกว่าสีนมข้นหวานอ่าประมาณนั้น สีนมข้นหวานอ่ะนึกออกไหมนมคาร์เนชั่นอะไรประมาณเนี้ย คือมันจะขาวก็ไม่ขาวสักทีเดียวมันจะเหลืองมันก็ไม่เหลืองสักทีเดียวมันก็จะอมนุ่มๆเลยเนี้ยดูละมุนตานะครับ เอ่อ เป็นพระแบบมีการตัดขอบ นี่โลกทัศน์ผมก็กว้างพอสมควรเลยนะทีแรกผมก็เข้าใจว่าพระวัดภูมิลินทร์มีแบบไม่แบบเอ่อไม่ตัดขอบแต่ว่าพอเราได้เห็นได้เห็นได้เห็นปั๊บ ก็เดี๋ยวก็มันเป็นผลดีอ่ะทุกคนนะครับศึกษาเพราะว่าผมเริ่มเก็บพระสมเด็จก็คือผมเอาพระวัดภูมิลินทร์นี่แหละเป็นองค์ครูนะครับเพราะผมเชื่อมั่นมากๆเลยว่าพระวัดภูมิลินทร์น่ะ ไม่ไม่ได้เป็นพระยัดกุเพราะว่าด้วยศักดิ์ศรีของวัดพังวัดภูมิลินทร์เนี่ยเขาเป็นวัดเก่าแก่นะครับ เอาแค่ในนามของเอ่อชื่อวัดภูมิลินทร์ละกันไม่ใช่เป็นวัดบางลี่น้อยเดิมทีเป็นวัดบางลี่น้อยและย้ายพอดีน้ำมันกัดเซาะบริเวณอ่า อ่าอะไรนะ แม่น้ำแม่กลองอ่ะน้ำมันกัดเซาะก็เลยย้ายไอ้กุดีทองไว้ฝั่งเนี้ย นะครับแล้วตอนเนี้ยไอ้วัดที่ฝั่งเนี้ยก็คือเป็นวัดภูมิลินทร์ก็คือเป็นเศรษฐีของเอ่อ อะไรโรงอ้อยมาทำไว้นะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำไว้ตื้นๆนะครับทำไว้ตั้งแต่รู้สึกจะปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่าด้วยซ้ำนะครับไม่ได้พูดเล่นนะแล้วมาประกาศเป็นอ่า ประกาศเป็นอะไรนะ ประกาศเป็นวัดอ่ะ ก็ปาอยู่ในช่วงรห้านะวัดนี้ไม่ได้วัดไม่ใช่วัดที่แบบเพิ่งจะมาอะไรนะครับวัดนี้สร้างกันมาตั้งแต่สมัย เอ่อ ต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยอย่างเช่นพวกถ้วยโถโอชามอะไรต่างๆตั้งแต่เป็นอ่า อะไรอ่ะมีพวก ของตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายๆมาเลยนะครับจนถึงยุครัตนโกสินทร์ต้นๆอ่ะคุณลองไปไปเที่ยวหาดูนะครับแล้วก็วัดนี้ก็ รู้สึกจะเป็นแหล่งที่ สอนดนตรีไทยด้วยนะวัดภูมิรินทร์กุฎีทองนะครับอ่ะ ก็ ก็ผมก็พยายามเล่าเล่าสิ่งที่ผมรู้นะครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆแต่วันนี้ขออนุญาตนำชมพระองค์นี้ก่อนพระองค์นี้เป็นอ่าจะเรียกว่าไงเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกหรือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ศิลปะแบบ น่าจะเป็นอู่ทองนะเพราะอู่ทองเขาจะ เป็นอกกระบอก นะครับถ้าเป็นสุโขทัยเขาจะอกเป็นอกอกออกวีวีใช่ไหมครับอันนี้เป็นศิลปะแบบอู่ทองนะ เอ่อ สวยศิลปะแบบอู่ทองจะสวยแล้วผมชอบมากนะผมชอบมากๆเลย มาดูกัน มาดูซิว่าศิลปะ เป็นยังไงบ้างองค์นี้พระองค์นี้จัดอยู่ในช่วงประมาณยุคกลางๆอะครับยุคกลางๆค่อนๆอะยุคกลางๆค่อนๆค่อนๆปลายแล้วล่ะนะครับ ประมาณเนี้ย สวยสวย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะให้ดูก่อนลักษณะแม่พิมพ์เป็นลักษณะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับมีความสมบูรณ์มากองค์นี้ครบถ้วนเลยพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเกศเป็นลักษณะเกศเรียวยาวนะครับทะลุซุ้มอ่าพระพักตร์ เป็นลักษณะวงกลมคล้ายๆผลมะตูมนะครับวงกลมเลยแหละ นะแล้วมีลักษณะคางเสี้ยมๆหน่อยแล้วมีคอพระพักตร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่า ส่วน ลำพระองค์ก็จะเป็นลักษณะแบบอกกระบอกนะครับแต่ก็จะมีฝั่งเนี้ยโดยปกติแล้วก็จะตีต่างว่าตรงนี้เป็นลักษณะของสังกตินะครับเนี่ยตรงนี้เขาเลยมีความโค้งกว่านึกออกไหม อ่าแล้วลักษณะแขนเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ที่ผมบอกแล้วว่ามันจะดูลักษณะทิ้งนะครับแต่ฝั่งนี้จะวาดวงกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นศิลปะแบบอู่ทองอ่ะถ้าเรามองดูแล้วลักษณะจักรแล้จะดูมีความอ่ามีความ เกือบจะขนานกันอ่ะเกือบจะฉนักขนานกันนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์สุโขทัยหรือว่าพิมพ์อื่นส่วนใหญ่อ่ะจักรแล้บริเวณด้านซ้ายองค์พระจะจะสูงกว่าหรือไม่ก็จะ บริเวณแขนอย่างเงี้ย จะลึกกว่ามันก็เลยทำให้ดูเหมือนเป็นปอปานึกออกไหมครับแต่ถ้าเป็นศิลปะแบบอู่ทองอ่ะสังเกตง่ายๆเลยดูแล้วอ่ะบริเวณเนี่ยความสูงของจักรแล้เนี่ยจะดูมีความใกล้เคียงกันดูแล้วจะคล้ายๆปอปานะครับ อ่ะ บริเวณนี้มีชายจีวรนะครับมีแข้ง เนี่ยแต่ก็ไม่ได้ออกเป็นลักษณะของแข้งสันละทีเดียวพิมพ์นี้จัดอยู่ในประมาณพิมพ์ย่อมนะครับไซส์เป็นพระไซส์ไซส์เล็กนะครับ เป็นพระลักษณะแบบพิมพ์ย่อมนะครับ นี่ มีแข้งแต่ก็ไม่ได้เป็นแข้งสันนะทีเดียวนะก็คือเป็นแข้งลักษณะแบบเนี้ยมีฐานหมอนนะครับอ่าอันนี้ก็มีฐานสิงคมขวานนะครับไม่มีร่องน้ำ มีฐานเขียงที่ไม่มีร่องน้ำอ่าเส้นผ่าหวายค่อนข้างหนาแล้วนะครับมีลักษณะกรอบกระจกนะครับ มีลักษณะกรอบกระจกชัดเจนนะครับจัดอยู่ในยุคกลางๆครับยุคกลางๆยุคกลางๆอ่ะไปทาง ยุคยุคปลายๆเขาจะ ศิลปะเขาจะอ่อนแอนกว่านี้หน่อยหรือเปล่าอันนี้นะอันนี้ผมว่าน่าจะจัดอยู่ในช่วงยุคกลางๆครับนะครับ อ่าพิมพ์จัดในพิมพ์ย่อมนะ บริเวณด้านข้างนี่ค่อนข้างไซส์มาตรฐานไม่หนาไม่บางนะครับมีลักษณะของการตัดขอบชัดเจนนะครับ เห็นไหมทิ้งร่องรอยไว้ด้วยเดี๋ยวทิ้งร่องรอยเป็นรอยขีดขีดรอยตัดนะครับ อ่า รอยตัดด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบ หลังเรียบนะครับ อ่าพระองค์นี้มีการลงรักลงชาติ เดี๋ยวก่อนอื่นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา อ่าเดิมทีเลยอ่ะการที่จะใช้รักเนี่ยในงานศิลปะของช่างโบราณอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ อ่าทำหน้าบันทำประตูอะไรก็แล้วแต่เคยเห็นไหมครับที่เขาทำเป็นลายรดน้ำอะไรต่างๆอ่ะ คือพื้นไม้อ่ะสมมุติเป็นพื้นไม้กระดานใช่ไหมครับมันจะมีร่องของลายไม้ขีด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 อ่ะช่างโบราณเนี่ยเขาจะต้องทำการปรับพื้นที่นะครับเขาไม่ได้เอากระดาษทรายไปปรับพื้นที่ไม่เรียบนะครับคือเขาก็จะขัดตกแต่งกันแบบปกติอ่ะแต่พื้นผิวอ่ะเขาจะใช้ลัก ซึ่งเดิมทีลักแล้วอ่ะลักธรรมชาติอ่ะลักโบราณเราอ่ะ ลักโบราณเราอ่ะนะครับ อ่า มันเป็นลักษณะของยางไม้นึกออกไหมยางไม้ก็คือยางไม้เราครับเหมือนยางกล้วยอ่ะเวลาเราเราเอายางกล้วยยางมะม่วงอ่ะเวลาเรา เราทำมันหยดใหม่ๆมันก็ดูใสๆใช่ไหมแต่พอมันรวมตัวปุ๊บมันก็จะออกเป็นแบบสีน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนึกออกไหมครับก็คือสีดั้งเดิมของมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่เนี้ย ช่างโบราณอ่ะถ้าเขาจะใช้สมมุติว่าเขาจะทำลายรดน้ำอ่ะ พวก ประตูประตูโบสถ์หรือว่าพวก อะไรอ่ะที่เก็บพระไตรปิฎกอะไรต่างๆไหมครับที่เป็นลงรักลงรักปิดทองอ่ะเขาก็จะเอาไอ้ถ่านนะครับที่เผาอ่ะที่มันมีสีดำๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็น เป็นอ่าเป็นพืชชนิดไหนนะเอาไปเผาให้ได้ขี้เถ้าแล้วมาผสมกับรัก มันแล้วก็จะได้รักดำนึกออกไหมครับเขาก็จะใช้เป็นไอ้นั่นแหละครับเอาไปทาไปฉาบนะครับ นึกออกไหม อ่าแล้วส่วนไอ้เจ้าสีแดงๆพวกนี้เชื้อเดิมมันก็คือรักนะครับแต่เขาเอาชาติชาติเนี่ยมันจะได้มาจากประเทศจีนนะมันจะเป็นผงลักษณะผงสีแดงๆมันใช้ทั้งในในทางอุตสาหกรรมพวกนี้งานศิลปะด้วยและใช้เป็นตัวยาด้วยโบราณด้วยนะครับ อย่างเช่นองค์นี้เป็นพระที่ลงชาติก็คือจะใช้ตัวประสานก็คือรักนี่แหละครับแล้วเอาชาติผงเอาลงไปใส่ผสมกันนะครับ อย่างองค์เนี้ยกลุ่มเป็นกลุ่มชาติเพียวๆแต่บางองค์อ่ะเคยเห็นไหมพระบางกลุ่มอ่ะจะมีทั้งสีดำและสีแดงปนอยู่ในองค์เดียวกันเพราะฉะนั้นอ่ะ ก็เหมือนกันนะครับมันน่าจะเป็นลักษณะแบบเอ่อเอาเอาชาติลักที่มีสีชาติกับลักที่มีสีดำไปผสมกันแล้วก็มาทา นึกออกไหมครับเคยเห็นไหม อ่าแต่ ที่เราพบส่วนใหญ่อ่ะพระที่ลงรักลงชาติจะเป็นกลุ่มพระที่ลงรักหนาๆใช่ไหมแต่พระวัดภูมิลินทร์เนี่ยสังเกตไหมรักเขาจะบาง นะครับรักชาติเนี่ยรักสีชาติมันจะบาง อ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู นี่ เห็นไหม ดูรักก่อนเลยดูเนื้อ เนื้อจะเป็นโซนหนึกนุ่มมีลักษณะของการแตกลายงาพระส่วนใหญ่วัดภูมิลินทร์เนี่ย จะมีลักษณะของการแตกลายงาเพราะว่าพระทุกองค์ ย้ำพระทุกองค์ผ่านการลงรัก นึกออกไหมครับ ผมสันนิษฐานว่าพระเนี่ยที่เราพบเห็นนะปัจจุบันเนี้ยมันจะมีกลุ่มที่แบบลงรักและไม่ลงรัก ผมเชื่อว่า พระที่เขาเข้าใจว่าเขาจะลงกุหรือว่าเขา เตรียมที่จะลงกุผมเชื่อว่าเขาน่าจะลงรักทุกองค์แต่ส่วนพระที่ไม่ได้ลงกุผมเชื่อว่าเขาจะไม่ลงรักนะครับอย่างกุวัดภูมิลินทร์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพระลงรักทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นรักน้ำเกี้ยง รักดำ หรือรักสีชาติก็ตามนะครับอ่ะอย่างองค์เนี้ยเป็นลักษณะของรักสีชาตินะครับ เห็นไหมคุณดูเนื้อหา จบไหม อ่ะแล้วที่สำคัญสังเกตดูไหมผมย้ำนะพระวัดภูมิลินทร์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอยุคไหนอะยุคต้นยุคกลางประมาณนี้หรือแม้กระทั่งอาจจะเจออาจจะมียุคปลายก็ได้ คุณดูในเนื้อ สีเขาอะมวลสารเขาอะจะดูค่อนข้างไม่ซับซ้อนแล้วก็จะดูมวลสารเนี่ย จะไม่ค่อยหวือหวาเราจะเห็นกลุ่มเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างละเม็ดดงเม็ดแดงแต่มันไม่ได้แบบหวือหวาแบบเยอะแยะ นึกออกไหมครับมันจะออกไปทางเนื้อปูนๆเสียมากกว่านะครับ เนี่ยแต่ที่แน่เรื่องของรอยแตกลานเห็นไหมแล้วพระแห้ง เห็นไหมครับพระจะแห้ง นะจะแห้งและ เห็นไหมเห็นรักไหมครับรักพวกนี้เห็นไหมการหลุดล่อนของเขาเนี่ยเห็นไหม อ่ะไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยเห็นไหมการหลุดล่อนของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้มีการตกแต่งนะผมไม่ได้มีการตกแต่งนะ มีทั้งความแห้งแล้วก็มีทั้งความหนึกนวลตา ในองค์เดียวกันนะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหมจบไหม เนื้อแบบนี้ โกรุ่นเก่าเขาจะชอบนะครับ เห็นไหมพอจะเข้าใจไหมนี่จริงๆผมไปเขี่ยก็หลุดแล้วเนี่ยเชื่อผมไหม ผมไม่ได้เป็นคนทำนะคือเขาเก่าเองนะครับคุณต้องเข้าใจนะ รักเนี่ยกว่าจะเก่าได้แบบเนี้ยจนมันหลุดล่อนเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นตะกรุดอย่างเช่นถ้าเป็นตะกรุดวัดสะพานสูงเนี่ยก็แนวแนวเนี้ยนะครับหลวงปู่เอี่ยม ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าก็ได้อย่างเงี้ยเก่าๆหลุดๆเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่เกจิองค์อื่นๆนะครับก็คือพอมันเก่าก็ตะกรุดมันก็จะหลุดล่อนเงี้ยนะครับเป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมบริเวณด้านข้าง มันทำให้เราเรียนรู้อะที่แน่ๆพระกลุ่มนี้อายุ อายุเป็นร้อยแน่ๆนะครับดูจากลักษณ์ดูจากเนื้อพระ อ่ะแล้วผมก็เชื่อมั่นมากเลยว่าพระกลุ่มนี้กุนี้กุวัดภูมิลินทร์ศักดิ์ศรีของวัดภูมิลินทร์เนี่ยเขาไม่เอาพระมายัดกุแน่ๆเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับ เป็นวัดเก่าแก่แล้วมีประวัติที่เชื่อมโยงกับสมเด็จสมเด็จโตท่านด้วยนะครับ เท่าที่ทราบพระประหลัดทิม เป็นหนึ่งในอาจารย์ของสมเด็จโตด้วยซ้ำนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อนะคือแน่นอนผมเจตนารมณ์ผมเพื่อจะนำเผยแพร่เพื่อออกจำหน่ายแต่ผมไม่ได้บังคับทุกคนให้ทุกคนมาเชื่อผมนะว่าพระอันเนี้ย เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมเล่าตามเนื้อผ้าผมเล่าตามเนื้อพระ ต่อให้ผมมีนิยายอันแสน หวานผมจะปั้นแต่งสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าเนื้อพระผมมันไม่เก่าจริง พวกคุณก็สามารถรับทราบได้ถูกต้องไหม แต่เนี่ยการเล่าของผมอ่ะคุณเปิดวิกิพีเดียก็ได้ว่าวัดเนี้ยมันเก่าจริงหรือเปล่า นะครับแล้วเขามีประวัติชัดเจนคุณ search ใน YouTube ก็ได้ว่าพระที่แตกกุวัดภูมิลินทร์เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับ อ่า สามารถตรวจสอบได้นะครับดูได้อันนี้ผมเป็นคนนำมาเผยแพร่เพราะผมก็เป็นลูกหลานคนสมุทรสงครามนะครับผมก็อยากให้รู้ว่าอาจจะไม่ได้มีการบันทึกไว้นะครับหลวงปู่คำหรือว่าอาจจะไม่ได้มีการจัดบันทึกไว้นะครับถ้าเราดูในลักษณะของกลุ่มพระแล้วอ่ะกลุ่มพระพวกนี้จะเป็นกลุ่มพระยุคต้นที่ผมบอกอ่ะยุคต้นยุคกลางอย่างเช่นการบันทึกของทางหนังสือเหล่านั้นอ่ะอาจจะเป็นช่วงยุคกลางก็ยุคปลายอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงยุคต้นๆเนี่ย เราดูตามหน้าหน้าหน้าพระที่ผมเห็นว่าพระวัดภูมิลินทร์ส่วนใหญ่อะที่ผมเข้าใจตอนแรกก็แบบ พระที่มันไม่ได้มีการตัดขอบอะซึ่งแน่นอนมันเป็นลักษณะของบล็อกไม้ใช่ไหม แล้วถ้าเรามาอ่านตำราอีกที่ว่า มีอยู่ยุคหนึ่งที่นำบล็อกไม้เก่าๆเอามาเผาเพื่อที่เอาผงมาทำบล็อกเอ้ยเอามาทำ พระเนื้อไอ้ ผงถ่านอะไรต่างๆอ่ะ นึกออกไหมครับ เนี่ย คุณดูเดลักมันหลุดร่อนอันนี้ผมหยิบมา sample ก่อนนะนี่ผมก็สุ่มๆหยิบมา ผมก็ไม่ได้จงใจแล้วว่าจะเอาองค์ไหนยังไงอ่ะพอดีผมเห็นว่าเป็นพิมพ์ลักษณะศิลปะแบบอู่ทองผมชอบสวย สุโขทัยผมก็ไม่ผมก็ชอบนะแต่เฉยก็รู้สึกไม่เท่าไหร่อ่ะคือมันดูอ่อนแอนเนี่ยแต่พวกที่ผมเคยบอกอ่ะใครที่ดูคลิปผมผมเคยเล่าให้ฟังแล้วผมชอบศิลปะแบบพระที่เป็นอกกระบอกอ่ะก็คือเป็นศิลปะแบบอู่ทองชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมจะชอบ เสียดายนะพิมพ์เนี้ยไม่มีเส้นตรงเนี้ยถ้ามีเส้นตรงนี้ก็เป็นเส้นเป็นพิมพ์พระประธานเลยหล่อไปเลย อ่ะ เดี๋ยวภายใน สองสาม วันตอนนี้เริ่มมีพี่ๆเขาเริ่มติดต่อกันเข้ามาบ้างแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องจัดระเบียบก่อนว่าไอ้พิมพ์นี้มีกี่องค์ พิมพ์นี้มีกี่องค์ เพราะว่าพี่เขายกมาให้ผมอ่ะเขาก็ยังไม่ได้นับองค์นะ และอย่างผมต้องทำอะไรให้มันโปร่งใสด้วย นึกออกไหม ไม่ใช่ว่ามันจะสูญหายหรืออะไร เดี๋ยวผมว่าไม่อยากเสียคนด้วยนะครับ ผมจะทำอะไรให้มันชัดเจนหน่อย ที่มาชัดเจนแล้วทุกอย่างมันต้องสะอาดและบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะแน่นอนผมก็ได้อ่าส่วนหนึ่งอ่ะได้ได้ค่าเลี้ยวค่าแรงจากการนำจำหน่ายสุดนี้แน่นอน อีกส่วนหนึ่งก็ต้องให้เจ้าของเขานะครับ เขาอุตส่าห์ไปเช่าหามาแล้วก็เขาก็ต้องเก็บรักษาอีกตั้งหลายสิบปีนะครับ แล้วมาแล้วก็เอามาให้ผมเป็นคนดูแลนะ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็เตรียมเตรียมแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดบอกไว้ หรือถ้าใครใจร้อน ได้นะ ยินดีนะ โทรหาผมก่อนเบอร์โทรศัพท์มุมขวาบนน่ะนะครับ เห็นไหมโทรศัพท์มุมขวาบน มาถามผมทางข้อมาข้อข้อความอะผมไม่ตอบหรอกครับ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างไปตอบทางข้อความบางทีมันก็ไม่เหมาะสมอะคุณข้องใจคุณอยากรู้อะไรคุณโทรมาถามก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวพร้อมอะไรยังไงก็ค่อยว่ากัน มีกลุ่มพระหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดได้มาเป็นร้อยองค์เลย เดี๋ยวมาแบ่งแบ่งกัน นะ อ่ะ ประมาณนี้สิบเก้านาทีกำลังดี อ่ะ คลิปนี้แยกย้ายครับ สวัสดีครับ